สวัสดีค่ะ รถคันนี้แบตหมดเดี๋ยวเราจะทำการ พ่วงไฟค่ะ ก็เริ่มจากการเอาขั้วบวก ต่อเข้ากับรถที่ ต้องการชาร์จไฟ ค่ะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่ง มาเข้ากับรถที่เราต้องการชาร์จ ที่มีประจุไฟฟ้าอยู่
ให้การอีกนะครับให้แข็งแรงนะครับไม่
อ่ะ ให้แน่นหนานะคะอ่ะอย่างเงี้ยใช้ได้ไม่ขยับแล้ว อ่ะ แล้วอันนี้ก็เป็นขั้วลบค่ะ
ตัวลบ
เข้ากับขั้วลบของเครื่องที่เราต้องการดึงไฟ เข้ากับโครงของรถ ที่ไฟหมดระยะอันนี้คือเราตามคู่มือนะคะที่แนะนำไว้ อ่ะอันนี้ก็เรียบร้อย
เสร็จเรียบร้อย
ค่ะ อันนี้ก็รอให้รถเราติดพอรถเราติดแล้วขั้นตอนในการถอดออกก็คือถอดจากขั้วลบของเราก่อน
นะครับ
ค่ะออกมา คือย้อนทางกลับไปค่ะ แล้วขั้วลบของฝั่งที่มีไฟ ขั้วบวกของฝั่งที่มีไฟ ออก สักครู่นะคะอ่ะ แล้วก็มาฝั่งที่รถชาร์จประจุ เรียบร้อย แล้วเราก็ปิดฉนวนไปปิดก่อน เสร็จเรียบร้อยค่ะ